พาดหัวข่าววันนี้ บัตรคนจนเดือนเมษายน 2563 มีเงินเข้าหลายรายการ รีบเช็คด่วนก่อนพลาดสิทธิ์ครับกับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้สาระดี
ส่องเงินช่วยเหลือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนเมษายน 2563 คนรายได้น้อยมีโอกาสรับหลายเด้งจากมาตรการเยียวยาผลกระทบโควิด -19 สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและได้รับบัตรคนจนมาอยู่ในมือแต่ยังไม่ทราบว่าเงินช่วยเหลือของเดือนเมษายน 2563 มีอะไรบ้างและวันไหนที่จะได้รับเงินในบัญชีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทีมงานกระปุก .com จึงสรุปรายละเอียดต่างๆที่จะได้รับเรียงตามวันประจำเดือนเมษายน 2563 มาให้รับทราบครับ เงินเข้าวันที่ 1 เมษายน 2563 วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ 200-300 บาทต่อเดือนผู้มีสิทธิ์รับเงินทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้วงเงินซื้อก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อ 3 เดือน ผู้มีสิทธิ์รับเงินทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ใช้สำหรับเป็นส่วนลดในการซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ที่ได้รับเครื่องชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์เครื่องรูดบัตร EDC โดยเงินจะเข้าบัตรทุก 3 เดือนแต่หากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน 3 เดือนจะถูกตัดยอดเงินไปค่าโดยสารสาธารณะแบ่งเป็นค่าโดยสารรถเมล์รถไฟฟ้า 500 บาทต่อเดือน ใช้ชำระค่าโดยสารด้วยระบบ e-ticket ค่าโดยสาร รถบขส. 500 บาทต่อเดือนค่าโดยสารรถไฟ 500 บาทต่อเดือนผู้มีสิทธิ์ทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเข้าวันที่ 15 เมษายน 2563 เงินคืนภาษีแวต 5% สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เติมเงินเข้าบัตรแล้วใช้เงินจากบัตรรูดซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าเอกชนอื่นๆที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มผ่านเครื่อง EDC ที่มีการเชื่อมต่อระบบ POS ระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน 62 ถึง 30 กันยายน 63 รัฐจะคืนเงินภาษีแวต 5% ให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเงินส่วนนี้สามารถนำบัตรคนจนไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้หรือรูดซื้อของตามร้านธงฟ้าและร้านค้าอื่นๆที่เข้าร่วมโครงการได้ผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินเป็นผู้ที่เติมเงินเข้าบัตรคนจนแล้วใช้จ่ายผ่านบัตรซื้อของในเดือนมีนาคม 63 จึงจะได้รับเงินคืนภาษีแวต 5% คืนเข้าบัตรตามยอดใช้จ่ายเช่น ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน 100 บาทคืนแวตเข้าบัตรคนจน 5 บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน 500 บาทคืนแวต 5% เข้าบัตรคนจน 25 บาท ใช้จ่ายบัตรคนจน 1,000 บาท คืนแวต 5% เข้าบัตรคนจน 50 บาท ทั้งนี้ยอดเงินคืนสูงสุดจะไม่เกิน 500 บาทต่อเดือน เงินเข้าวันที่ 18 เมษายน 2563 ค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน ต่ออายุใช้จากมาตรการเดิมโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนตั้งแต่เดือนตุลาคม 62 ถึงกันยายน 63 รวมระยะเวลา 11 เดือนผู้มีสิทธิ์ครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดและได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อยแต่หากยังไม่ลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนได้นะครับค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนเป็นการต่ออายุมาตรการช่วยเหลือเช่นเดียวกับค่าน้ำประปาโดยจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนตั้งแต่เดือนตุลาคม 62 ถึงกันยายน 63 รวมระยะเวลา 11 เดือนผู้มีสิทธิ์รับเงินครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดและได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อยหมายเหตุเมื่อวันที่ 4 มีนาคมที่ประชุมคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติได้อนุมัติจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุมีรายได้น้อยตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายน 2563 โดยจะจ่ายให้ผู้ถือบัตรคนจนที่มีรายได้น้อยในอัตราดังนี้ ผู้สูงอายุมีรายได้น้อย 0 ถึง 30,000 บาทต่อปี ได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 100 บาท ผู้สูงอายุที่มีรายได้ 30,000 ถึง 100,000 บาทจะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 50 บาท ทั้งนี้โปรดตรวจสอบวันที่ จะได้รับเงินเข้าบัตรคนจนอีกครั้ง มาตรการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นอกจากนี้ยังมีมาตรการช่วยเหลือเกี่ยวกับการขอรับคืนเงินประกันไฟฟ้าและเงินประกันการใช้ประปาตามมาตรการช่วยเหลือผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด -19 ของรัฐบาลโดยหลังจากที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วทางการไฟฟ้าและการประปาจะเริ่มทยอยจ่ายเงินคืนให้ในเดือนเมษายน 63 เป็นต้นไปรวมถึงผู้ที่เข้าข่ายได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 คนละ 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนรวม 15,000 บาทแม้จะมีบัตรคนจนแต่หากได้รับผลกระทบและเข้าเกณฑ์ก็สามารถรับความช่วยเหลือเช่นกันโดยหลังจากการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันและจะได้รับการตรวจสอบสิทธิ์เสร็จ สมบูรณ์จะได้รับเงินเข้าบัญชีจำนวน 5,000 บาทภายใน 7 วันและยังได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการช่วยเหลือด้านการผ่อนชำระหนี้ต่างๆรวมถึงเงินกู้ฉุกเฉินดอกเบี้ยถูกจากสถาบันเงินต่างๆที่ออกมาช่วยเหลือคนรายได้น้อยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อีกด้วย
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแหล่งข่าวกระปุก .com หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่าน ไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีด้วยนะครับ